ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ ใส่ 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 <laughs> ใส่แล้ว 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 อ้าว เต้นดีขนาด อ๋อ นี่ก็ติดครับ โอ้ เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว ปลาตองกายใหญ่อีกแล้วครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย ได้บ่ ได้ เอ้า นี่ อยู่ใกล้นี่ เออ โอ้ย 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 มันตัวใหญ่แท้อันนี้ โอ้ย โอ้ ตัวใหญ่อีหลีครับ พุ้นน่ะ เรียบร้อย พุ้นตัวหนึ่งอยู่พุ้น ตัวหนึ่งอยู่พุ้นครับ เขาเจ้าแต่ละตัวมีแต่รุ่นใหญ่ๆ เลย ติดบ่ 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 ติดบ่ครับ ติดบ่ โอ้ บ่ติดเว้ย เบิ่งสิไปตำกระดุ้งไผ เออ นี่ นี่ โอ้ล่ะ โอ้ ยายอยู่นำหลังนี่ เราก็ยังได้ เรียบร้อย มาลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อ่างคำโรงสีครับ บ้านลืมบองครับ เป็นจังใดครับ เป็นจังใดครับ ต่ำตึง ต่ำตึง โอ้โห เข้าอีกแล้วทั้งพุ้น เข้าอีกแล้วครับ เข้าอีกแล้วครับ วิดีโอไปไม่ถึงครับ โอ้ย จับภาพไม่ทันครับพี่น้อง นั่นมาตำกระดุ้ง ไปจ้อยบ่แม่ ยกแม่ แม่ ยกแม่ แม่ ยกแม่ หวยเทียมันฮอด โอ้ย ไปใส่จ้อย เอาลง โอ้ ผู้ครับผู้ ปลาตองกาย ปลาตองกาย โอ้ ตัวใหญ่ มันสิเฟือเข้ามาขอนนี่ นี่ นี่ มันหลุดออกจากอันนั้นแล้วบางอย่างนี่ ตึตึม ตึตึม ระวัง ระวัง มันมาเฟือเข้าขอนนี่แล้วนี่ เฟือเข้าขอน โอ้ ผู้เริ่มถืกแล้วครับ ทางพุ้น แม่นแม่น ใส่เลย เอ้ย เรียบร้อย อยู่นี่ล่ะแม่ อยู่นี่ล่ะ บ่ไป บ่ไปจากนี่ดอก เข้าทางพุ้นแล้วพุ้น โอ้ อยู่ไกลโพด เข้าแล้ว เข้าแล้ว เรียบร้อยบ่ โอ้ แนวตักเราคือเฮ็ดอันน้อยแท้วะ เอา โอ้ย เบิ่งมันขึ้นพุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งจนน้ำแตกพากโลด <laughs> หลบออกไปฮอดพุ้นบ่ว่าปลาตัวนี้วะ ครับ ถึงแล้วครับ พุ้น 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 เอ้า โอ้ย บ่ได้น้อยๆ เด้นั่น เอ้า เอ้า เข้าอีกแล้วทั้งพุ้น เอ้า เอ้า ขาดไปจ้อย อุ้ย เสียดายใช่ไหม <laughs> กระดุ้งขาดแล้วครับพี่น้อง เข้าทั้งพุ้นมานี่ โอ้ เอ้ย เรียบร้อยบ่ โอ้ ขึ้นอีกแล้วตัวนี้ก็ได้ เอ้า โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ครับ ตื้นๆ เลยครับ ตื้นๆ เลย ตื้นๆ เลย ตื้นๆ เลย เรียบร้อย โอ้ หมานแท้ว่าทางนี้ เข้าอีกแล้วครับมัน
อะไรอยู่มาฝาก อะไรอยู่แกล้งฝาก อะไรอยู่ฝาก
เร็ว
ไม่มีอะไรไม่ล่างหรอก
เข้าอีกแล้วครับ ดางเนี่ย เอา โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ ใหญ่ตัวนี้ โอ้ย เรียบร้อย ครับ นี่ครับ ดางนี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ปลาหยังเนาะ <laughs> อ้าว พี่ เข้าอีกแล้วนี่ โอ้ย โอ้ย ออกจ้อยแม่เอ้ย ถืกแล้วครับพี่น้อง โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ไกลๆ นู้นนะครับ เรียบร้อย มันอีหยังเหรอ โอ้ เข้าสองตัว โอ้ <laughs> โอ้ เข้าสามตัวบ่หั่น <laughs> ปะโถ <laughs> เรียบร้อยครับ เข้าสามตัวได้สองตัว พี่ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ในช่วง 30 นาทีแรกนะครับ หลายคักปลาครับ หลายคักกับปลาใหญ่เนาะครับ ปลาตองกาย ส่วนปลาตองกายเนาะครับพี่น้อง ตองกายหลายคักอีหลี ดอนนี่เด้นะครับ ตามตึงอีกบ่ เออ นั่น โดดตรงเลย ปู๊นครับ อยู่ตะฝั่งพุ้นครับ เข้าอีกแล้ว ฟากโน้นครับพี่น้อง ฟากโน้น นู่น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 นะครับ เอา เอา ได้บ่ เรียบร้อยครับผม ปลาตองกายเหมือนเดิมครับ พุ้นนะ อู้ ตัวใหญ่ โอ้ ผู้ครับ ผู้ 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 โอ้ ผู้ครับ ผู้ เอา เรียบร้อย นั่น อยู่ไกลๆ นู่นนะครับ โอ้ย โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ โอ้ย มันตัวใหญ่แท้พุ้นล่ะ ป้า ปลาตองกายขึ้นอีกแล้ว เข้าไปใหญ่เลยครับนี่ เอ้ย เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้วน้องครับ โอ้ บ่แม่นปลาตองกายใหญ่ มันบ่แม่นตัวนี้ โอ้ ใหญ่คักครับพี่น้อง พุ้นล่ะ เบิ่งแนวตักบัดนี้ ว้าว ว้าว ครับพี่น้อง นี่ไก่พุ้นครับ ฟากพุ้นครับ โอ้ย ตัวใหญ่สุดแล้วมั้งนี่ ตัวใหญ่คักครับ โอ้ เสื้อแดงๆ ใหญ่ เสื้อแดงๆ ครับพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ อยู่ไกลเกินนะครับ